ทำไมพี่มาร์ติเนสโดมินิกันถึงพูดว่าอยากเจอไทยมากที่สุดในการแข่งขันสนามที่ 3 ล่ะ โอ้โหปฏิโถโอถัง ทุกคนคะ เมื่อคืนนะคะทุกคนซึ่งมันเป็นเวลาที่สหรัฐก็เป็นตอนเช้าอะนะคะ มีการแถลงข่าวก่อนการแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นลีกคือมันจะมีการแถลงข่าวแบบนี้ทุกๆสนามอยู่แล้ว ตัวแทนนักกีฬาของแต่ละประเทศที่แข่งขันในสนามที่ 3 เนี่ยไม่ว่าจะเป็นเยอรมันผีจีนสหรัฐอเมริกา แคนาดา โดมินิกันรวมไปถึงไทยของเราอะนะคะ ก็ต้องขึ้นแถลงข่าวด้วย โดยสาวไทยเนี่ยส่งตัวแทนนั่นก็คือบีพิชาก๊กรัมย์นะคะ ในการพูดคุยสนามที่ 3 แอดมองว่าสนุกสนานนะ สนุกสนานมากกว่าทุกสนามเลยนะคะ ไม่รู้ทำไม ไม่รู้ว่านักกีฬาเขาคลายเครียดกันหรือว่าเขายิ้มกันก่อนแล้วก็เดี๋ยวไปสู้กันในสนามอีกทีนะคะ โดยบีบีพิชาก๊กรัมย์เนี่ยก็นั่งข้างมาร์ติเนสคู่ปรับคู่เก่าแล้วก็คู่เพื่อนซีกันมาตลอดแหละค่ะ ทัพสาวไทยเป็นเพื่อนของโดมินิกันมาโดยตลอดนะคะ เพราะว่าหลายๆคนก็เล่นในลีกอาชีพเดียวกัน บางคนก็มาเล่นในลีกสหรัฐ บางคนก็มาเล่นในลีกที่พวกเขาเคยเจอกันมาตลอดค่ะ มาร์ติเนสนะคะก็ได้ตอบคำถามที่ว่าแบบคือคุณอยากเล่นกับใครมากที่สุดในเกมการแข่งขันสนามที่ 3 วอลเลย์บอลเนชั่นลีกนะคะ คือทางมาร์ติเนสก็พูดชัดเลยว่า ทีมของเราอยากเล่นกับทีมไทย เพราะว่าเล่นกับทีมไทยแล้วดูสนุก แล้วทีมไทยเนี่ยต้องเล่นกับเขาเนี่ยด้วยสมาธิตลอดเวลา ไม่สามารถหลุดสติหลุดสมาธิได้เลยในการเล่นกับทีมไทย ซึ่งแอดมองว่าฟังแล้วก็ทะแม่งทะแม่งนะคะ เพราะรู้ไหมว่าโดมินิกันเจอใครบ้าง โดมินิกันเจอจีน โดมินิกันเจอสหรัฐ โดมินิกันเจอไทย แล้วก็โดมินิกันเจอเยอรมนี ถ้ามองใน way แบบเนี้ยไทยอ่ะเป็นทีมที่ง่ายที่สุดและของโดมินิกัน ส่วนทีมชาติไทยเนี่ยก็คิดว่าเราเนี่ยจะเก็บชัยชนะจากโดมินิกันได้เหมือนกัน มาร์ติเนสชิงพูดก่อนเลยค่ะ ว่าอยากเล่นกับไทย โอ้โห ซึ่งหลังจากจบการแข่งขันระหว่างไทยกับโดมินิกันทุกครั้งนะคะ ก็จะมีภาพน่ารักน่ารักที่นักกีฬาไปถ่ายรูปร่วมกันไปถ่ายรูปกับมาร์ติเนสไปถ่ายรูปกับปีย่าแบบนี้ตลอดทุกปีนะ ถ้าเจอกันนะคะ คือเป็นเพื่อนซีนอกสนามที่ดีมากๆอีกหนึ่งทีมที่แอดอยากให้แฟนๆวอลเลย์บอลไทยเนี่ยได้จับตาดูกัน เราเนี่ยควรจะดูทุกแมตช์แหละค่ะ ของทีมชาติไทย ตั้งแต่นัดแรกที่เจอ USA นัดที่ 2 เจอเยอรมนี นัดที่ 3 เจอโดมินิกันเนี่ยแหละค่ะ ดันแข่งติดต่อกัน และนัดที่ 4 เจอแคนาดาค่ะ สนามที่ 3 นี้แอดก็ไม่ได้พูดว่าเราจะต้องชนะใครหรือว่าเราจะต้องแพ้ใครนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี้ขึ้นอยู่กับศักยภาพของนักกีฬาในแต่ละทีมและ ล้วนๆเลย ใครอ่อนแอก็แพ้ไป อันนี้คือคำที่ basic basic เลยนะคะ คือศักยภาพทีมไหนศักยภาพทีมใครไม่ไหวแก้เกมมาไม่ดี สุดท้ายก็ต้องแพ้ไป เพราะเกมกีฬามันก็มีแค่แพ้มีแค่ชนะ แต่ถ้าถามว่าเราเนี่ยยังเชื่อมั่นในทัพสาวไทยไหมเรายังเป็นคนไทยที่ให้กำลังใจคนไทยด้วยกันเองไหมก็ตอบว่าเราให้กำลังใจพวกเขาอยู่ตลอดเวลาและเสมอด้วย เกมการแข่งขันของไทยแอดไม่อยากโฟกัสที่แมตช์โดมินิกันอย่างเดียวแอดอยากโฟกัสตั้งแต่นัดแรกของไทยที่เจอกับสหรัฐอเมริกา และนัดที่ 2 ที่เจอกับเยอรมนีเลยนะคะ ถ้าเราเก็บชัยชนะ2นัดแรกได้อะไม่ว่าจะเป็นสหรัฐหรือเยอรมนีได้สัก1นัดนะ โอกาสของไทยอ่ะมันจะสูงปี๊ดขึ้นมาทันทีเลยนะคะ แต่ถ้าเราไปคาดหวังกับแมตช์โดมินิกันในแมตช์ที่3เนี่ยแล้วคู่แข่งของเราทั้งเกาหลีใต้เขาเริ่มเจอทีมที่ง่ายแล้วคือเจอบัลแกเรียแล้วก็เจอฝรั่งเศสแล้วเราก็จะหนักหนาสาหัสแฟนๆวอลเลย์บอลก็จะ ลุ้นกันตัวโก่งและสมมุติถ้าเราไปถึงแมตช์ที่ 4 ที่เราต้องเจอแคนาดาแล้วมันเป็นแมตช์วัดใจแมตช์สุดท้ายหรือแมตช์อะไรอย่างเงี้ยแอดว่าอันนั้นก็จะเป็นอะไรที่ทำให้แฟนๆวอลเลย์บอลเครียดซะเป็นส่วนใหญ่นะคะเพราะขนาดแอดดูตารางการแข่งขันของคู่แข่งรวมถึงตารางการแข่งขันของไทยเนี่ย มันมีผลต่อทีมชาติไทยและมีผลต่อทีมพวกเขาเองเนี่ยย้ำว่า4ทีมท้ายตารางนะแคนาดาไทยเกาหลีใต้และเซอร์เบียนะมีผลพวงอ่ะ4ทีมเนี้ย ผลพวงซึ่งกันและกันหมดเลยนะคะดังนั้นใครเก็บชัยชนะในนัดแรกสุดได้ก่อน2นัดแรกสุดได้ก่อนได้เปรียบเลยทันทีค่ะทุกคนก็ศักยภาพล้วนๆค่ะนักกีฬาไทยมีดีใช่ว่าเราไม่มีดีหลายคนก็บอกว่าเขาก็กลัวเราหวั่นเกรงเราต้องเล่นให้ดีโดมินิกันยังพูดเลยเขาต้องเล่นแบบมีสติและสมาธิมากๆใครจะไปรู้วันนั้นเขาก็อาจจะขาดสติขาดสมาธิก็ได้นะคะเราก็ต้องควบคุมตัวเองนิ่งไว้แล้วก็ทำทุกอย่างไปตาม step ที่โค้ชออสวางไว้ด้วยค่ะยังจำคำที่พรพรรณพูดได้อยู่เลยนะคะว่าในการเล่นสนามที่3เนี่ยประสบการณ์ส่วนตัวเนี่ยมันไม่เกี่ยวแล้วมันเน้นด้วยกลยุทธ์เน้นด้วยแท็กติกของเกมในแมตช์นั้นๆเท่านั้นเลยค่ะพูดแล้วก็มีความคาดหวังเล็กๆน้อยๆนะคะว่ารูปแบบเกมในกลยุทธ์ต่างๆเกมการเล่นของไทยในสนามที่3มันอาจจะมีอะไรเปลี่ยนไปบอลสุดอาจจะมาเยอะขึ้นเน้นใช้บอลเร็วหรือไม่รอลุ้นในนัดแรกนะคะโดยตารางการแข่งขันเนี่ยเริ่มตั้งแต่วันนี้แล้วนะวันที่9นะคะดูตารางการแข่งขันแมตช์ที่น่าสนใจได้คลิปที่แล้วเลยนะแฟนๆวอลเลย์บอลมีความเห็นอย่างไรคะโดมินิกันเขาพูดแบบนี้ว่าเขาอยากแข่งกับไทยมากที่สุดเพราะว่าก็เป็นแมตช์ที่เขาคิดว่าง่ายที่สุดแล้วค่ะในคู่แข่งของเขาทั้งหลายแหล่ไทยง่ายกับโดมินิกันมากและโดมินิกันล่ะคะง่ายกับไทยมากน้อยแค่ไหนหวัง win-win ทั้งคู่เลยนะคะสำหรับ2ทีมนี้